สวัสดีค่ะ สวัสดี คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบสองสาวเหมือนเดิมนะคะ ที่ปราสาทศาสธรรมค่ะ อันนี้ก็น้องบุญมีนะคะ ยืนไฟขาตลอดเลยค่ะ ก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะคะ อันนั้นก็ น้องถุงเงินกระตุกโซ่ใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินกินรอบๆปราสาทนะคะ วันนี้ อยู่ที่เดียวไม่ค่อยเป็นเลยกระตุกโซ่ใหญ่เลย น้องถุงเงิน เดี๋ยวยายควานจะพาไปกินหญ้าด้านนู้นข้างหลังปราสาทนู้น กระตุกโซ่ใหญ่เลย เดี๋ยวไปแก้โซ่ก่อนพาน้องไปกินด้านนู้นนะคะ อยู่กับที่ไม่ค่อยเป็นนะคะ สวัสดีค่ะ ถอยหลัง ถอยหน่อยถอยหน่อย ถอยอีก ถอยอีก ถอยหลัง ถอยไป เดี๋ยวไปตามน้องถุงเงินนะคะ กระตุกโซ่จนตัวยูแน่นหมดเลยวันนี้ ถอดยากมากเลย <laughs> จะพาถุงเงินเดินเล่นหน่อยนะคะวันนี้ ไปลูกไป หากินที่นู่น ไป ข้างๆปราสาท ให้คุณตาเฝ้าน้องบุญมี ไป หากินทางนู่น น้องบุญมีอยู่นี่แหละค่ะ ถ้าน้องบุญมีไปด้วยก็ไม่ค่อยจะกินนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปรับชมที่นู่นนะคะ ตอนนี้กำกำลังพาน้องลงไปแล้วค่ะ ไป ไปไหมเนาะวันนี้ ไปตัวเดียวก็ไม่อยากไปด้วย จะไปตัวเดียวก็ไม่อยากไปด้วยวันนี้ ไป ไปลูกไป ไปกินทางนู้น จะไปไหมเนาะถ้าไปตัวเดียวก็ไม่อยากจะไป อันนี้น้ำก็ขึ้นนะคะ พาน้องถุงเงินเดินเล่นก่อนค่ะ อยู่แต่กับที่ตั้งแต่เช้าทุกวันเลยค่ะ พอเช้ามาก็ เดินลงเขามานะคะ ไปลูกไป ไปกินที่โน่นไป หอมกล้วย ค่ะ ไปยังไงเดี๋ยวไปชมทางโน้นนะคะ ตอนนี้น้องถุงเงินก็กำลังไปแล้วค่ะ ยาก็ตัดหมด กำลังจะขึ้นสั้น เขากินแถวนี้ไปก่อน อันนี้ก็พามาตัวเดียวนะคะ ให้น้องบุญมีอยู่ที่โน่นแหละที่โต๊ะกล้วย ให้ตาเฝ้าอยู่ ไปแล้วไม่มีหญ้ากินละ หากินเรื่อยๆ มีปราสาท นี่ปราสาทไม้ ตรงนี้ก็มุกจีน เป็นไม้แกะสลัก เจ้าแม่กวนอิม เดินหากินไปนู่นแล้ว ไม่มีอะไรจะกิน ก็ตัดทิ้งหมดแล้วแถวนี้ เดี๋ยวพาไปมุมโน้นก่อนนะคะ เดี๋ยวมุมนี้ก็พักไว้แป๊บหนึ่ง ตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่เขาเคยกินนะคะ ตรงไหนไม่เคยกินก็ไม่ยอมกินเลย เดินเอา เดินเอา ตรงนี้ก็เป็นสวนหย่อม ตรงทางตรงนี้ก็ ที่ช้างเคยเดินพานักท่องเที่ยวนั่งเดินไปทางนี้นะคะ แล้วก็ไปทางนู้นรอบปราสาท ทางเขาจะให้เดินมาทางนี้ เดินอ้อมอ้อมมาทางนี้ แล้วก็ไปลงที่เดิม ไม่พาบุญมีมาวันนี้ ให้บุญมีอยู่ที่นู่นแหละค่ะ ถ้ามาก็ไม่ยอมกินหรอกบุญมี เดินเหยียบหญ้าทิ้งหมดเสียดาย วันนี้ก็พาแต่น้องถุงเงินมาเดินแถวกินแถวนี้นะคะ ก็มาถ่ายให้คุณพ่อคุณแม่คุณพี่ดูนะคะ อันนี้ก็พักเที่ยง พักเที่ยงพอดีเลย อันนี้ เที่ยงตรง มามามา มากินแถวนี้ลูก อันนี้มันเคยกินตรงนี้แหละประจำนะคะ เนี่ยตรงนี้ชอบกิน เพราะหญ้าเขาตัดทิ้งแล้วมันเพิ่งจะขึ้นใหม่เป็นหญ้าอ่อนๆนะคะ ถุงเงินชอบ เพราะฟันไม่ดี ฟันไม่ดี จะกินไหม ถ้าไม่กินก็กลับไปอยู่ที่เดิมนะ ถุงเงิน วันนี้ก็ เงียบมากเลยค่ะ ก็ไม่มีลูกค้ามานั่งช้างนะคะ ยายคุณป้าก็ให้เขามากินแถวนี้แหละค่ะ อันนี้ก็มาให้ดูน้องถุงเงินนะคะ สาวแว่นตาดำ ตรงนี้เลยเป็นสวนหย่อม ช้างจะเดินมาจากทางนู้น เดินรอบๆมาทางนี้ แล้วก็ไปทางนู้น แล้วก็ไปลงที่เดิมนะคะ นี่สาวแว่นตาดำกินอย่างอร่อยเลย นี่เป็นน้ำทะเล ตึกสูงสูง กำแพงรอบปราสาทรอบบริเวณสถานที่ปราสาทสัจธรรมนะคะเป็นกำแพงรอบๆเมืองโบราณปราสาทสัจธรรม เจ้าของที่เดียวกันกับช้างสามเสียนบานปูนะคะ เจ้าของเดียวกันของ วิริยะประกันภัย ที่สมุทรปราการเจ้าของที่เดียวกัน ตอนนี้ก็เหลือแต่ลูกชายและแกอายุมากแล้วค่ะตอนนี้ เจ็ดสิบกว่าแล้วเจ้าของปราสาท วันนี้ก็จะพากินตรงนี้เลยค่ะเพราะน้องถุงเงินก็ชอบกินตรงนี้แหละ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็มาถ่ายให้ ชมน้องถุงดูถุงเงินกับบุญมีนะคะ นี่อร่อยจังเลยชอบจังเลยตรงนี้เวลาลูกค้านั่งก็จะหลบกินแต่ตรงนี้แหละค่ะ วันนี้แดดก็ไม่ค่อยออกนะแดดไม่ร้อนวันนี้ฝนตกปล่อยๆนิดนึง คิดว่าแต่จะหนาวก็ยังไม่หนาวมากนะคะ ฝนก็ยังมีอยู่ นี่บุญมีก็อยู่นู่นแหละบุญมีอยากมาแต่ถ้ามาก็ไม่กินอ่ะบุญมี ให้อยู่ที่นู่นแหละให้ตาเฝ้าอยู่ อันนี้คุณยายคุณป้าก็พาถุงเงินมาตัวเดียวนะคะ สาวแว่นตาดำเออกินให้อิ่มนะลูก วันนี้ก็ สับปะรดก็หมดได้โทรสั่ง ต้นสับปะรดแล้ววันนี้เขาบอกว่ามาตอนเย็น ยายก็ให้มากินแถวนี้ก่อน ก็ขอฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่คุณพี่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางเพจของน้องถุงเงินน้องบุญมีด้วยนะคะแล้วก็ทางช่อง YouTube น้องถุงเงินบุญมีด้วยนะคะ วันนี้กระตุกโซ่ตั้งแต่เช้าเลยเวลาคุณยายไปถอดโซ่ถอดตัวยูก็แน่นเลยหมุนกว่าจะออกก็ยากมากเลยวันนี้ หิวกิน นี่ให้กินไปก่อนวันนี้เดี๋ยวตอนเย็นสับปะรดเขาก็มาส่งให้แล้ววันนี้ ก็ขอขอบทุกคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เมตตาสองสาวที่เคยเติมคะแนนให้สองสาวนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจค่ะ คลิปนี้ถ้ายังไงคุณยายก็ขอพักคลิปนี้เพียงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะ